ท่านผู้ชมฮะ ล่าสุด ฝากกัมพูชา เฟชนิว สื่อเขมร รายงานและอ้างว่าสมรภูมิเขาพระวิหารภูเขาซับทุ่งอินทรีปะทะดุเดือด ภูเขาซับทุ่งอินทรีคงจะชื่อเรียกทางฝั่งนั้นน่ะ ฝั่งเราคงเรียกอีกแบบหนึ่ง ก็คงจะเป็นแนว ห้วยตามาเรียภูมะเขือนั่นแหละ เฟชนิวอ้างว่ามีการปะทะกันดุเดือดตั้งแต่เมื่อคืน ต่อเนื่องจนถึงประมาณ 8 โมงเช้าที่ผ่านมาโดยทหารไทย ยังคงยิงถล่มหนักอย่างไม่หยุดมือทีเดียว สรภูมิปราสาทพระวิหารภูเขาซับทุ่งอินทรี ตั้งแต่เมื่อคืนอย่างที่ว่า เฟชนิวใช้คำว่าทหารผู้รุกรานสยาม ยังคงยิงถล่มอย่างรุนแรงต่อเนื่องไม่หยุด เขารายงานตอน 8 โมงก็แปลว่าขณะรายงานยังต่อเนื่องไม่หยุด ประเด็นสำคัญคือสมรภูมินี้เนี่ยแจ้งท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ กองทัพภาคที่ 2ได้เผยแพร่บทความว่า ปฐมเหตุความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชาปราสาทพระวิหาร พื้นที่ 4.6 ตารางกิโลเมตร โซน ภูมะเขือมันก็คือโซนพระวิหารนะท่านผู้ชมนึกออกใช่ไหม ก็มีการไล่เรียงตั้งแต่ปฐมเหตุข้อพิพาท จุดเริ่มต้นจากกรณีปราสาทพระวิหารเมื่อกัมพูชายื่นฟ้องต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือ ICJ ศาลโลก ฝ่ายไทยเข้าร่วมกระบวนการด้วยความเชื่อว่าศาลแห่งความยุติธรรม แต่ผลลัพธ์กลับสะท้อนเป็นศาลการเมืองระหว่างประเทศ มากกว่าการพิจารณาตามภูมิประเทศจริง คำพิพากษาศาลโลกปี 2505 มี 3 ประเด็นหลัก 1. ตัวปราสาท ตั้งอยู่ในดินแดนของกัมพูชา 2. ไทยต้องถอนกำลังออกจากบริเวณตัวปราสาทและ 3. ไทยต้องคืนโบราณวัตถุที่นำออกตั้งแต่หลังปี 2497 แต่ศาล 2505 ไม่เคยตัดสินเส้นเขตแดน และไม่เคยระบุพื้นที่รอบปราสาท ข้อที่ 2 พื้นที่ 4.6 ตารางกิโลเมตร ช่องว่างของคำพิพากษา คณะรัฐมนตรีของไทยในปี 2505 ตีความหลังคำพิพากษาว่ากัมพูชามีสิทธิ์ เฉพาะตัวปราสาท หมายถึงคณะรัฐมนตรีของไทย กัมพูชามีสิทธิ์เฉพาะตัวปราสาท ไทยจึงล้อมลวดหนามรอบปราสาทอย่างแคบที่สุด แต่ กัมพูชากลับใช้แผนที่มาตราส่วน1 ต่อ 200,000 เป็นฐานอ้างสิทธิ์ ซึ่งถ้ายึด1 ต่อ 200,000 ไทยจะสูญเสียดินแดนจำนวนมากรวมถึงภูมะเขือ พรานอินทรี ช่องคานม้าไม่ใช่อานม้านะช่องคานม้า โบราณสถานตลอดแนวชายแดน และผลประโยชน์เชิงยุทธศาสตร์ในอ่าวไทยผลก็คือ พื้นที่ทับซ้อน 4.6 ตารางกิโลเมตร ข้อที่ 3 การใช้มรดกโลกเป็นเครื่องมือทางการเมือง ปี 49 ถึง 51 กองทัพภาค 2 ระบุว่ากัมพูชา พยายามจะนำปราสาทพระวิหารขึ้นทะเบียนมรดกโลก โดยรวมเอาพื้นที่ 4.6 ตารางกิโลเมตร แม้ไทยจะยืนยันว่าให้ไปขึ้นทะเบียนเฉพาะตัวปราสาท วันที่ 7 กรกฎาคมปี 51 คณะกรรมการมรดกโลกยูเนสโกประกาศขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหารเป็นมรดกโลกของกัมพูชา โดยยูเนสโก ไม่ครอบคลุมพื้นที่ 4.6 ตารางกิโลเมตร แต่ความตึงเครียดแนวชายแดนประทุ แล้วก็ไล่สี่ความรุนแรง 51 ถึง 54 ตุลาปี 51 ประทะบริเวณห้วยตานีภูมะเขือ เมษา 52 ประทะภูมะเขือผามออีแดง กุมภาปี 54 สงคราม 4 วันใกล้ปราสาทพระวิหาร คงจำไม่ได้ที่รบกันเมื่อปี 54 เมษาพฤษภาปี 54 ตาควายตาเมืองทม กัมพูชาลุกคืบเชิงพื้นที่อย่างเป็นระบบ โดยเฉพาะการสร้างชุมชน สร้างถนนคอนกรีตสร้างวัดแก้วสิกขาคีรีสวระ เชื่อมเส้นทางขึ้นช่องอานม้าพลานอินทรีย์ตัวปราสาท ทั้งหมด กองทัพภาคที่ 2 ระบุว่าเป็นการละเมิด MOU 43 อย่างชัดเจน ข้อต่อมา คำพิพากษาตีความปี 56 ก็ยังไม่ได้ให้พื้นที่ 4.6 ตารางกิโลเมตรนะ ในครั้งนั้นเมื่อปี 56 กัมพูชายื่นคำร้องให้ศาลโลกตีความใหม่ ศาลโลกมีคำตัดสินว่า ไม่ได้ยกพื้นที่ 4.6 ตารางกิโลเมตรให้กัมพูชา ภูมะเขือไม่เกี่ยวกับปราสาทพระวิหาร แต่เห็นว่าไทยล้อมพื้นที่ชิดตัวปราสาทแคบเกินไป ตามมติครม.ปี 05 ศาลโลกบอกไปล้อมตัวปราสาทแคบเกินไป และศาล ไม่ได้ระบุแนวเขตที่ชัดเจน โยนให้สองประเทศไปเจรจากันเอง แล้วก็นำมาถึงข้อที่ 6 ความจริงเชิงยุทธศาสตร์ปัจจุบัน กองทัพภาค 2 ระบุว่าตลอดมา กัมพูชาใช้ทุกวิธีทั้งการแทรกซึมตั้งฐานทหาร ลาดตระเวนร่วม และค่อยๆแอบขยายพื้นที่ทีละนิดทีละนิด พื้นที่สำคัญที่ถูกคุกคามคือพรานอินทรี ช่องคานม้าไม่ใช่อานม้านะ ห้วยตามาเรีย ภูมะเขือด้านหน้าผา ช่องโดนเอา พรานยาวพรานหิน8ก้อน ฐานยิงและอาวุธวิถีโค้งจากฝั่งเขาพระวิหาร ถือเป็นภัยคุกคามโดยตรงต่อกำลังพลของไทย นั่นจึงนำมาสู่ข้อที่ 7 ที่กองทัพภาคที่ 2 บอก สิทธิในการป้องกันตนเองของไทยสวัสดีน้องเฟิร์น
สวัสดีค่ะพี่ยุทธสวัสดีท่านผู้ชมค่ะ
อันนี้เป็นข้อมูลที่อยากจะแลกเปลี่ยนกันหน่อย
ค่ะ
ข้อ 7 ช่วยหน่อย
ข้อ 7 เป็นเรื่องสิทธิ์ในการป้องกันตนเองของไทยนะคะ ภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศบอกว่าไทยมีสิทธิ์อันชอบธรรมในการป้องกันตนเอง และทำลายภัยคุกคามที่คุกคามกำลังพลและอธิปไตย เป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ที่ชัดเจนคือ สถาปนาอำนาจรัฐไทยตามแผนที่ 1:50,000
โดย
ปิดช่องคานม้าตัดเส้นทางลำเลียงขึ้นปราสาทจากฝั่งกัมพูชา
ตัดส้นทางลำเลียงขึ้นปราสาทจากฝั่งกัมพูชา
ใช่
นี่ไม่ใช่เพียงเรื่องในอดีตกองทัพภาค 2ว่าอย่างนั้น
แต่บอกว่าเป็นสมรภูมิแห่งความทรงจำอธิปไตยและศักดิ์ศรีของชาติแผ่นดินที่เสียไปในอดีตไม่ได้แปลว่าเราต้องยอมเสียในปัจจุบันค่ะก็ขอเป็นกำลังใจทหารไทยทุกนาย
อันนี้กองทัพภาคที่ 2บอก ท่านผู้ชม ถ้าเราดูภาพนี้ก็คืออันนี้คือบริเวณ ที่กำลังรุกรบกันดุเดือดที่สุดตอนนี้
ค่ะ
แนวรบอีสานใต้เหลือตรงนี้เท่านั้นเอง ถ้าเราดูภาพเนี่ยก็จะเห็นภาพแบบนี้ ผมจะพยายามจะดูอยู่นี่ไง เห็นไหม เพราะฉะนั้น พูดตรงๆเลย ดูภาพให้ดูแบบนี้
ค่ะ
พูดตรงๆเลย นี่ฮะ เรา ยึดหลักแนวสันปันน้ำ แผนที่1:50,000แนวเส้นสีดำท่านผู้ชม ง่ายมาก นี่ ขณะที่ กรณีของฝรั่งเศสที่เขมรยึดเนี่ย1:200,000แนวเส้นประสีแดง มันจะเกิดพื้นที่ทับซ้อนตรงนี้ขึ้นมา นี่ฮะ แผนที่ต่อมาขึ้นมาสิ ไอ้ตรงที่เป็น หน้าผาเลยอ่ะอันแรกอ่ะ อันแรก ที่เป็นหน้าผาเลยนั่นแหละ นี่ไง ขณะนี้ กำลังลุกรบกันดุเดือดอย่างยิ่ง ซึ่งก็หมายถึงพื้นที่ ตัวปราสาทพระวิหารเนี่ย เฉพาะตัวปราสาท
ค่ะ
แล้วก็ เป็นของเขมร จากศาลโลกปี 05 ปี 56 ก็ไม่ได้ยกพื้นที่ตรงนี้ให้ เพียงแต่ศาลโลกบอกเราล้อมพื้นที่รั้วรอบปราสาทแคบไปหน่อย
อืม
พูดกันตรงๆนี่คือส่วนหนึ่งของเส้นปฏิบัติการ1:50,000ที่พูดมาทุกวันน่ะ ข้อที่หนึ่ง กองทัพไทย โดยกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศ กำลังดำเนินการปฏิบัติการ ควบคุมพื้นที่กัมพูชาลุกล้ำอธิปไตย จำได้ไหมที่ผมใช้คำว่าเส้นปฏิบัติการ1:50,000 นั่นแหละ
จำได้ค่ะ
แผนที่1:50,000ซึ่งขณะนี้ เราสามารถจะควบคุมพื้นที่ได้ 90% แล้ว
ค่ะ
90-95% คำบอกเล่าจากเสนาธิการทหารบก อย่างที่บอก อันนี้ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองคือการทำลายขีดความสามารถของกัมพูชา ที่จะไม่ให้เป็นภัยคุกคามกับประเทศไทยไปอีกนานอันนี้แปลว่านอกจากเอาที่คืนแล้ว ยัง โจมตีเข้าไป ในส่วนที่จะเป็นภัยคุกคามได้เช่น คลังอาวุธ ฐานที่มั่น
ค่ะ
ฐานทหาร ซึ่ง เราเห็นว่าส่วนใหญ่ กัมพูชา ใช้วิธีเอาคาสิโนสแกมเมอร์ เป็นหลักเลย
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
รวมถึงที่ลึกเข้าไป ต้องยอมรับว่ามันมีเส้นทางลำเลียง หมายถึงมีถนนยุทธศาสตร์ที่ตัดเข้ามา แล้วสามารถจะเคลื่อนกำลังพลกำลังอาวุธกำลังรบเข้ามาสนับสนุน เส้นทางเหล่านี้ก็แปลว่าเป็นภัยคุกคาม เมื่อเราควบคุมพื้นที่ได้แล้ว ก็จำเป็นต้องยิงทำลาย
ค่ะ
ภัยคุกคามที่ว่านี้ก็หมายถึงพวกถนนยุทธศาสตร์ ข้อสุดท้ายณขณะนี้เนี่ย เราจะเห็นว่า ช่องอานม้า จบ เพราะเราควบคุมพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นจุดที่เป็นเนิน677เนิน500และ ปากทางเข้า ไอ้ตรงช่องอานม้า ซึ่งก่อนหน้ากัมพูชาลุกล้ำอธิปไตยจำได้ใช่ไหม รอบที่แล้ว ยังไม่สามารถจะควบคุมได้เบ็ดเสร็จ ยังมีหมู่บ้าน
ค่ะ
ครอบครัวฐานกัมพูชาซึ่งเราไปรื้อ แต่ยังอยู่
ค่ะ
ฐานกัมพูชาก็ยังอยู่
ค่ะ
เพราะเรายังไม่สามารถได้จุดที่เป็นยุทธศาสตร์คือ677 500แต่รอบนี้ พอ677ได้500ได้ ก็เป็นอันว่า สามารถจะควบคุมช่องอานม้า กัมพูชา ไม่สามารถจะต้านทาน เพราะถ้าเข้ามา
ก็โดนสองด้านเลย
<coughs> นั่นทำให้เราสถาปนาช่องอานม้า
ค่ะ
อนุสาวรีย์ตาอมที่มีอยู่ราบ เพราะคุณมันได้สร้าง ตั้งใจจะหันหอกมาทางประเทศไทย ราบ หมู่บ้านไม่เหลือแล้ว และเราไปปักธงชาติร้องเพลงชาติกันตรงจุดที่มันเคยเป็นอนุสาวรีย์
ค่ะ
อันนี้คือจุดที่มันเป็นพื้นที่ เขมรอ้าง แต่เราก็ยืนแล้วมาอยู่ในเส้นปฏิบัติการ1:50,000
ใช่ค่ะ
ช่องคณาหรือปราสาทคณาได้ตั้งแต่แรกๆแล้ว และต้านทานเอาไว้ได้ และยุทธศาสตร์สำคัญยุทธภูมิสุดท้าย ของภาคอีสาน ซึ่งเรายังไม่ได้ก่อนหน้านี้คือตาควาย
ค่ะ
16 ธันวายึดตัวปราสาท
ค่ะ
ที่กัมพูชาเคยไปตั้งบังเกอร์ ปากธง จากนั้นตั้งแต่วันที่ 16 ลุกคืบขึ้นช่องอานม้า ปราสาทตาควายเอาไม่ใช่ลุกคืบขึ้นเนิน 350 เนิน 350จุดสูงคม
อยู่ใกล้ๆตาควายนะคะ
จำได้ใช่ไหม28 กรกฎาคมรอบที่แล้วเที่ยงคืนไม่ทัน
ไม่ทันค่ะ
ซึ่งจริงๆต่อให้เลยเที่ยงคืนก็ไม่ทัน
มันมีทุ่นระเบิดอยู่ตรงนั้น
ใช่ รอบนี้ยังใช้เวลาหลังจากยึดตัวปราสาทอีก5วัน ถึงขึ้นไปที่บริเวณ เนิน 350ดูสภาพเนิน350ตอนที่ขึ้นไปแล้ว
ค่ะ
สู้รบกันหนักหน่วง5วันกว่าจะยึดได้ สูญเสียจ่าเริง กับพลทหารบน คือต้นไม้เนี่ยฉีกยับเลย แปลว่าปะทะกันอย่างหนัก เป็นนั้นว่าจุดนี้ เมื่อวานนี้ก็ยังได้มาอีกจุดหนึ่งคือเนิน225
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่อยู่ใกล้ๆกับตรง 350 เลย
เลขเนี่ยมันเป็นเรื่องความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลาง เนิน225มันต่างจากเนิน350ตรงไหนเฟิร์น เนิน350คือฐานที่มั่นและเป็นจุดสูงข่ม
ค่ะ
ทหารไทย เข้าไปที่ปราสาทหรือเข้ามาระแวกนั้นเนิน350คือจุดที่จะโจมตี
เพราะอยู่สูง
เพราะเขาอยู่สูงแล้วก็เห็น เมื่อครั้งนั้นถึงบอกว่าได้ตัวปราสาทจะไม่เกิดประโยชน์เลยเพราะอยู่ไม่ได้เพราะเขมร
ค่ะ
ควบคุมเนิน350รอบนี้ได้แล้ว และเมื่อวาน เบ็ดเสร็จของตาควายคือเนิน225เนิน225เนี่ยท่านผู้ชมฮะ จะเห็นภาพแบบนี้ เนิน225มันต่อมาจากช่องติ๊กเบาะที่ว่านี้ อาจจะไม่สูงเท่ากับเนิน350แต่ มันคือเส้นทางเขามีการสร้างถนน แล้วลำเลียงเสบียง อาวุธ ยุทโธปกรณ์แม้แต่กำลังพลเข้ามาเสริม มันคือจุดสำคัญ เมื่อวานนี้ประกาศยึดได้ ก็เป็นว่า350 225ตัวปราสาทจบ เบ็ดเสร็จ ข้อที่ร้ายแรงอยู่ตอนนี้คือไอ้ปราสาท กับทางขึ้น350เนี่ย ทุ่นระเบิด
ค่ะ
เมื่อวานฐานไทยถึงสูญเสียขาข้างซ้าย เป็นรายที่9
คือกำลังไปเก็บกู้ที่เหลืออยู่อะค่ะ
ถูกต้อง นี่ตั้งแต่วันที่16ยึดปราสาทตาควาย เมื่อวานนี้เขาไปเก็บกู้ถ้าเป็นฐานช่าง
ค่ะ
ก็ยังพลาดพลั้ง ไปเหยียบกับระเบิดเข้า ไอ้ตรงทางบันไดปราสาทตาควาย เอาปราสาทตาควายย้อนกลับไปก่อนจะรบกันอ่ะรอบที่แล้วนะกรกฎาคม และหลังจะรบกัน ผมยังจำได้เลยมีคลิปเต็มไปหมดเลย นอกจากภาพแบบนี้ ตามทางรอบปราสาทตาควายตอนที่รบกันระลอกแรกกรกฎาคม
อ๋อจำได้ค่ะ
เต็มไปด้วย PMN 2
เป็นพวงๆเลยค่ะ วางอยู่ตรงรอบๆตัวปราสาทอะนะคะ
ท่านผู้ชมจะเห็นว่าขนาดเมื่อวานนี้นะ ที่ทราบว่าฐานไทยฐานช่าง ไปเคลียร์ทุ่นระเบิดแล้วไปพลาดเข้า สูญเสียขาเป็นกำลังใจให้น้องจริงๆ ก็ยังเจออีก4ลูก
ค่ะ
4 ลูก เรียงกันอยู่ตรงนั้นน่ะ ห่างไป30 เซน30 เซนนี่หนึ่งไม้บรรทัด
คือวางติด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 กันเลยอะค่ะ
คือแปรมวางถี่ยิบเลย นี่ไง เพราะฉะนั้น เรากำลัง เราสถาปนาแล้ว
ค่ะ
ทั้ง350ทั้ง225และตัวปราสาท แต่ความยากจากนี้เป็นต้นไปคือการกวาดล้าง เก็บกู้ทุ่นระเบิดนี่เอง ซึ่ง เขมรวางใหม่กริบเลยที่ว่านี้ PMN 2 เห็นไหม อันนี้คือแนวรบอีสานใต้ซึ่ง โยงต่อไปอีก แนวรบจังหวัดตราด
ค่ะ
มี2จุด
ค่ะ
บ้านหนองรีคือบ้านสามหลัง
ค่ะ
ท่านผู้ชม ยื้อกันมาก่อนหน้าจำได้ใช่ไหม
จำได้ค่ะ
รอบนี้ ภายใต้เส้นปฏิบัติการ1 ต่อ 50,000 มันอยู่ในเขตไทย ยื้อกันอยู่หลายวัน กระทั่งเราสามารถจะเข้าควบคุมพื้นที่ บ้านหนองรี หรือบ้านสามหลัง ใช้เวลา2 ครั้ง รอบแรกขึ้นไปก่อน และดูเหมือนเขาจะโต้กลับ
ใช่ค่ะ เขากลับมาใหม่ด้วย
คือนาวิกโยธินต้องใช้ความพยายามครั้งที่2จึงจะเข้าไปยึดได้เบ็ดเสร็จ บ้านหนองรีนี่ท่านผู้ชมความแตกเลย โลกต้องสะพรึง ไอ้บ้าใช้คำนี้เลย
ค่ะ
มันมีสมุดบันทึกเลย ตั้งแต่การฝึก เป็นหนังสือบันทึกว่าการฝึกการวางทุ่นระเบิด PMN 2เนี่ยต้องวางยังไง ตั้งแต่ 27 ตุลาปีที่แล้ว
ค่ะ
ล็อตหนึ่งนะ
ล็อตแรกนะคะ
ฝึกเนี่ยวัตถุระเบิดชนิดนี้ต้องวางยังไงอะไรยังไง เขารับการฝึก พอเคลียร์ต่อไปเจออีกเอกสารหนึ่ง ตาย เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อปีนี้เองตุลานี่ วางที่ไหน
เป็นพิกัดเลยค่ะ
คือเขียนแผนที่เลยวางที่ไหน นี่ หลักฐานโคตรชัด และไอ้ตรงจุดนี้นะ ยังมีประเด็นว่าไม่ใช่เฉพาะ PMN 2 นะ PMN 2 คือทุ่นระเบิดสังหารบุคคล กัมพูชาเนี่ยเอาทุ่นดักรถถัง
ค่ะ
ทุ่นระเบิดดักรถถังมาดัดแปลง เป็นทุ่นระเบิดดักคน หลักฐานโคตรชัดเลย นี่ไง คือจะบอกว่าการสงคราม ใช้ทุ่นระเบิดรบกันปกติไหมวางในฐานที่มั่น กัมพูชา เป็นภาคีลงนามอนุสัญญาออตตาวา
ใช่ค่ะ
ไม่ใช้ทุ่นระเบิด
เขาเป็นสมาชิกอยู่นะคะ
เพราะทุ่นระเบิดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันอาจจะตกค้างและเป็นภัยกับมวลมนุษยชาติ
ค่ะ
ลบได้อย่างอื่นแต่ไม่ใช้ทุ่นระเบิด อ้างไม่ได้เด็ดขาด
รับเงินจากออตตาวาด้วย
รับเงินจากประเทศสมาชิกเอาไปเก็บกู้ทุ่นระเบิด นี่เอาไปซื้อทุ่นระเบิดเอามาวางใหม่ นี่ไง อ่ะ บ้านท่าเส้นท่านผู้ชม ก่อนจะลบกันระลอกนี้บ้านท่าเส้น อยู่ไหนอ๋อมอยู่ต่ำลงมา บ้านท่าเส้นคือทาเซนโอธรรมดา จบ หลังจากเราโจมตี โดยเฉพาะสะพานยุทธศาสตร์
สะพานโฮจิกค่ะ
สะพาน รู้สึกจะใจจุมเนี้ยไหม
ใช่ไหมแต่จุมเนี้ย
ใจจุมเนี้ย อาโฮจีนี่อีกโซนหนึ่งรู้สึกจะสระแก้วหรือยังไง หรือทางอีสานใต้ชื่อมันจำยากเหลือเกิน ใจจุมเนี้ยใช่ไหม เพราะว่าพอเราเข้าปุ๊บ เขาจะมาใหม่มาใหม่มันยึดไม่ได้สักที ทำลายสะพานใจจุมเนี้ย ไอ้รถถังกำลังพลอาวุธยุทโธปกรณ์จะได้เข้ามาไม่ได้ เสริมความก็ไม่ได้สุดท้าย บ้านท่าเส้นนี่คือมีคาสิโนธรรมดา แล้วมีบ้านพักสำนักงาน ผู้ประสานงานกิจการชายแดนไทยกัมพูชาด้วยเฟิร์น
ค่ะ
ไอ้บ้านสำนักงานผู้ประสานงานเนี่ยมันเอาทหารไปอยู่ ก็ต้องตูมเข้าไปเลย F16 นี่ไง นี่ไง อาคารคาสิโนเนี่ยลุกล้ำอธิปไตยอยู่ภายใต้เส้นปฏิบัติการ1:50,000จัดการ แต่อาคารนี้พูดก็พูดเถอะ คือพูดท่านผู้ชมจะด่าผมไหม ใครไปรับเหมา โดนไปขนาดนี้ยังไม่พังลงมาทั้งอาคาร อาคารสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเรานะ
ค่ะ
แค่แผ่นดินไหวห่างไป1,000 กว่ากิโลลงมาทั้งอาคารเลย
ค่ะ
คือพูดแล้วมันเจ็บ
ค่ะ
ไอ้นี่โดนเข้าไปกี่ครั้งตัวอาคารยังอยู่เลย
แสดงว่าแข็งแรงมากนะคะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ใครรับเหมา ได้ข่าวว่าจีนเทาออกทุน ในทำนองว่า คือถึงขนาดต้องใช้วิธีโจมตีทางด้านข้างแล้วก็ไปเจาะหย่อน แล้วก็เอาลูกระเบิดเนี่ยหย่อนเข้าไปให้ลงช่องและให้ไประเบิดทำงานภายในให้มันพังเสียหาย
ค่ะ
อาคารมันยังอยู่เลย บ้านเรานะ
ค่ะ
แค่แผ่นดินไหวห่างไป1,000 กิโลด้วยจุดศูนย์กลาง มันพังมาทั้งตึกเลย ไอ้ไปถามสิว่าเขาใช้ผู้รับเหมาอะไร ฮะ อาคารคาสิโนต่างๆในเขมรเนี่ยแข็งแรงล้วนเลย
ค่ะพี่ยุทธบอกว่าจีนเทาคิดว่าเป็นจีนเทาใช่ไหมคะ
ไม่รู้ไง
ของเราก็จีนนะคะสตง
นี่ไง บริษัทรับเหมาจีนเหรอหรือยังไง เนี่ย ผมประมวลให้ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยเห็นไหม นี่โดนไปกี่เซตเนี่ย เรียกเป็นเซตได้ไหม ตึกมันยังอยู่เลย
แข็งแรงมากโครงสร้างอาคารนะคะ
ฮะ ถ้าเป็นแถวนี้นะ ไม่ต้องเกิดโจมตีโดยตรงขนาดนี้ ไม่น่าเชื่อไหม ไอ้นี่อีก สะพาน นี่ไอ้ใจจุมเนี้ยนี่ต้องสองระลอก ถึงจะตัดสะพานขาด โทษเถอะบ้านเรา ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเลยพระรามสองอ่ะ กำลังก่อสร้างมาลงมาใช้อย่างนั้นน่ะ เจ็บปวดนะ
ค่ะ
ฮะ อันนี้ผมพูดเรื่องอะไรไปเนี่ย ฮะ เนี่ยโจมตีสองสามรอบ
กว่าที่จะขาดเป็นรูขนาดนี้นะคะ
อันนี้ใจจุมเนี้ยและยังสะพานโอจิกอีก
ค่ะ
โดนเครื่องบินรบโจมตีเข้าไปเหล็กเส้นกระจุยกระจายยังมีรถผ่านได้เลย
มีทางเดินให้เดินได้มอเตอร์ไซค์วิ่งได้ค่ะมีช่องอยู่
ใครรับเหมาวะเนี่ย ฮะ นี่โดนไปสองระลอก สะพานโอจิกเนี่ยเห็นไหม ไม่น่าเชื่อไหม
ค่ะไม่น่าเชื่อเลยนะคะ
ฮะ
ทำไมแข็งแรงได้ขนาดนี้
ของเราพี่จำได้ทีเดียวลาดกระบัง ไม่มีอะไรเลยพังลงมาทั้งสะพานเลย ไอ้ตรงสะพานข้ามแยกยาวๆอ่ะ
ที่มันร่วงลงมาตรงกลางสะพานนะคะพระรามสอง